จากเดิมทีมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังเทปเราได้เลยนะพี่โก้นะที่ผมมาถ่ายรอบแรกเป็นอย่างนี้หมดเลยทั้งหมดสี่ไร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สี่ไร่ถ้าจำไม่ผิดใช้แล้วมันได้ผลหรือเปล่ามันดีจริงหรือเปล่า นะครับเรา ถ่ายทอดให้เห็นตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองวันนี้เรามารอบที่สามให้ดูเลยว่าในความสมบูรณ์เนี่ยดูใบนี่ สี่นิ้วห้านิ้วเลยนะครับนี่ โอ้โหพี่โก้จากที่มาถ่ายรอบที่สอง นะครับดูบรรยากาศมันครึ้มไปหมดเลยทั้งใบทั้งยอดโอ้โหสวยมากใบยังใหญ่เลยแต่ละต้นนี่ยังกระจับวางไว้เลยตอนนี้
สี่นิ้วหมดเลย
สี่นิ้วหมดแล้ว ทีแรกใบไม่มีเลยนะแว่งไว้หมดเลยนี่พี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมสวนพี่โก้เนี่ยตอนนี้นะคนแบบมองสวนพี่โก้เป็นหลักเลยเพราะว่าอะไรจากเดิมที่มาถ่ายรอบแรกแล้วมารอบที่สองมารอบนี้นะทุกคนยิ่งตื่นตาตื่นใจเลยเพราะว่าบรรยากาศใบนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลย มันไม่มีทรงเดิมให้เห็นแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
นะครับดูได้เลยนี่ พี่โก้ดู ห้องพี่โก้นี่แบบว่าพี่โก้ยังเห็นบ่อยอย่างเรานี่นานๆมาทิ้งดูใบนี่ ใหญ่เท่าหน้าเลยท่านผู้ชมดู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่สวนพี่โก้อีกรอบหนึ่งรอบนี้รอบที่สามนะครับพี่โก้ ภูมิใจไหมจากที่เรามา
ภูมิใจเพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลเนี่ย
ทิ้ง
ทิ้ง
ทิ้งด้วยการไม่รดน้ำ
ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แล้วก็คือทิ้งไม่ได้ดูอะไรมาเลย
อืม
หนึ่งเดือนแล้ว
อืม
โอ้นะครับโดนทิ้งมาหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าใบนี้
แต่ว่ายาก็ฉีดสิบวัน
ก็ยังมีลูกน้องมาฉีดให้
ฉีดเอง
ฉีดเองก็คือเสียสละเวลามาสิบวันมาฉีดแต่น้ำนี่ไม่ได้ลดทุกวัน
ไม่ได้ลดไม่ได้ลด
นะครับไอการที่ไม่ได้ลดน้ำนี่เขาไม่ได้ไอ้นี่อะไรนะครับท่านผู้ชมคือไม่มีเวลามาลดนะครับแล้วให้สังเกตดูใบนะโครงสร้างใบนี่ นี่ครับแต่จะหาว่าเราถ่ายแต่ ต้นดีๆต้นงามๆต้นสวยๆนี่นะครับ พี่โก้ผมโคตรภูมิใจเลยพี่จากของพี่นี่แบบว่าทุกคนนี่ลุ้นมากเลยมันจะแก้ได้จริงไหมแก้เชื้อรามันจะจบไหมมันจะตายไหมดูครับท่านผู้ชมนี่สามนิ้วสี่นิ้วนะสี่นิ้วพิธีกร นะครับสี่นิ้วเลยนะครับ พี่โก้ผมอยากให้พี่โก้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยที่ว่าตอนนี้เราแก้ปัญหากันมาจาก
จากไม่
ห้าสภาพห้าภาพเดิมไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีไม่
หมด
ดูใบดูใบ
นี่นะครับดูใบนี่ไม่ได้ไปประเทศดูไบนะครับดูใบส่วนทุเรียนส่วนพี่โก้
ไม่ใช่มีแต่ต้นนี้นะสวยทุกต้น
ไปพี่โก้พาผมไป
อ่ะสวยทุกต้นดู
ไปนะครับนี่เราดูบรรยากาศกว้างๆเลยวันนี้เราอยู่กันบรรยากาศสดๆเลยนะครับกับส่วนพี่โก้ต้นจาก
เนี่ยดู
ที่เกือบรับเกือบตายนะครับตอนนี้ฟื้นหมดแล้วนี่นี่นี่มีสภาพเดิม
มียังเหลือยังเหลือกิ่งหัก
นี่ จะเพิ่งหักพี่โก้เดี๋ยวเขาห้าว่าเราเอามาแต้มไว้ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เกษตรขั้นเทพก็เข้าห้าว่า
มีเยอะเลยเนี่ยที่ยังไม่หักใช่ไหม
สร้างภาพ <laughs> นี่ เดิมทีมันเป็นแบบนี้นะ นี่นี่นี่ยังอยู่หลังตากล้องนี่
อ่าอยู่เยอะ
นี่เดิมทีนะที่เรามาเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้ไม่ได้เอามาเน็บไว้นะครับท่านผู้ชมนี่มาดูใกล้ๆเลยนี่เดี๋ยวเขาห้าว่าเอามาเน็บไว้อีกนะครับ นี่ครับนี่นะนี่กิ่งนะนี่นี่นะครับกิ่งเดี๋ยวจะหักไว้แล้วนี่มันซ่อมเซลล์ใหม่แล้วเนี่ย นี่นี่ครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนี่ครับจากเดิมทีมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังเทปเราได้เลยนะพี่โก้นะที่ผมมาถ่ายรอบแรกเป็นอย่างนี้หมดเลยทั้งหมดสี่ไร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สี่ไร่ถ้าจำไม่ผิดนี่ครับเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆอีกครับอย่างนี้ต้นนี้ก็ฟื้นแล้ว นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ดูใบนี่ เบอร์เดียวกันหมดเลยใบ นะครับสี่นิ้ว นี่ยังมีกิ่งเก่าให้เห็นนี่นี่
นี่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 
อ่านี่ใหญ่เลยนะครับ
นี่
นี่ดูดิห้องเดิมเนี่ย
สภาพ
สภาพเดิมๆที่มันเป็นเชื้อราแบบโอ้ยหยิบตรงไหนก็หลุดไปหมดเลย นี่ครับ ดูนะครับฟื้นแล้วนะครับนี่คือของจริงดูนี่อ่ะดู เดิมทีเนี่ยมันไม่มีใบเลยนะไม่มีแขนงแบบนี้ด้วยเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูไอ้ต้นที่เป็นอาการหนักๆที่เรามายืนแต่ละต้น นี่เลยนะครับโซนนี้นะ ที่เราบอกว่าเรายืนตรงนี้ แถวนี้มันไม่รู้เป็นไรมันป่วยทั้งแถวนะครับตั้งแต่ต้นแรกนู่นต้นนี้ ต้นนี้ที่เรามายืนท่ายกันไม่มีใบเลย นะครับนี่ก็ฟื้นมาแล้วนะครับนี่
ผุเลยอะ
เป็นแบบนี้หมด นี่ครับแขนงขึ้นมาหมดแล้วนะครับนี่คือฟื้นแล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนี่ ต้นนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ที่พี่โก้ยืนทางโน้นผมยืนทางนี้ เนี่ยรอบที่แล้วพี่โก้ยืนตรงนี้ นะครับที่มัน โดนตัดหมดเลยแล้วก็ต้นนี้แบบว่าไม่รอดอ่ะนี่ขนาดคาดน้ำนะดินให้แห้งแกกเลยครับนี่ ต้นยังฟื้นนะครับดูแขนงเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยครับ ตากล้องเข้ามาเลย นี่ครับ นี่คือฟื้นได้แล้วนะครับฟื้นได้แล้ว นะครับเหลือแค่พี่โก้รดน้ำปกติกันนั่นเองแล้วที่ไอไฮไลท์ตอกต้นที่เราโน้มกันมาที่เราฟาดกิ่งออกนี่เนี่ยกิ่งที่เรามาเด็ดทิ้งนะครับรอบที่แล้วนะนี่จำได้เลยที่พี่โก้ฟาดมันลงมานะครับตอนนี้นี่ แขนงที่เราดูครับทีแรกเล็กนิดเดียวมองแทบไม่เห็นตอนนี้มันใหญ่ให้เราเห็นแล้วนะครับแต่ให้เก็บแขนงไว้ก่อนเพื่อห่มต้นห่มกิ่งเพื่อให้มันมีความชื้นนะครับนี่ฟื้นหมดแล้วนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่น่าจดจำนะครับที่เรามานั่งถ่ายกันตรงนี้นะครับว่า มันเป็นอย่างนี้นะพี่โก้นั่งท่านี้เดี๋ยวผมนั่งแทนพี่
แล้วใบมันก็ใบมันสมบูรณ์นะเนี่ย
ใช่ใบมันใหญ่หมดเลยนะเนี่ยดูดิ
สี่นิ้วหมดแล้วอ่ะ แล้วยอดเดินเป็นซอกเลยนะ
เอาซอกวัดให้เขาดูหน่อยได้เขาห้าว่าเราสร้างภาพ
มันเกินซอกอ่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยนะครับให้เห็นเลยว่าเดิมทีห้องพี่โก้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเดิมทีเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับนี่ก็ฟื้นแล้วหมดแล้วทุกต้นนะครับใบ ทำมาแล้วทุกต้นนะครับนี่ สวยหมดแล้วนะครับ ไปเลยพี่โก้ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่องนี้โอ้ยพี่โก้ดูดิ นี่ ห้านิ้วนะใบนี่ นี่ครับดูนะนี่สี่นะนี่ สี่นี่ร่วมๆเลยนี่ห้านิ้วเลยใบนี่โคตรใหญ่เลย กินอะไรเข้าไปพี่โก้
กินเกษตรขั้นเทพ
ดูนี่ ใบใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมนี่
เนี่ยของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้อยู่
ไหน
ยังยังยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นะ
นี่ยังมีเลือให้เห็น นี่ครับ ทีแรกนี่ พี่โก้บอกว่าจะทิ้งต้นนะนะ ฮะทีแรกบอกลูกชายบอกให้ทิ้งสวนแต่พ่อไม่ต้องมาทนอยู่หรอก นะครับมันจะตายหมดเลยนะครับเนี่ยเราไปขึ้นไปช่องนี้ เราจะเดินลอยตามรอบที่แล้วนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับบรรยากาศคือมันฟื้นหมดแล้ว เขียวงามงดงามมากๆนะครับอุ้ยพี่โก้ไม่ได้มาสวนเลยเนี่ยดอกมาหมดแล้วเนี่ยเป็นแถวเลยเนี่ย
นู่นจะเป็นลูกแล้วมันนู่น
อันนู้นเดี๋ยวเราเลาะทิ้งเดี๋ยวพออันนี้ขึ้นนะพี่เนี่ย เห็นไหมนี่เนี่ย นี่ครับ นี่ดอกมาแล้วนี่เป็นราวเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมากันอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่ดอกบานแล้วกันเพราะมันจะถ่ายเห็นชัดแล้วก็มาตอนบานเสร็จไม่พอเดี๋ยววันที่ ลูกมันใหญ่แล้วเราจะมาผ่าดูแล้วว่าส่วนที่เราแก้เชื้อราแล้วเนี่ยนะครับมันให้ผลผลิตมาสมบูรณ์แค่ไหนแล้วมันดีอย่างไรที่ใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรขั้นเทพนะครับดู เจ้าของสวนไม่ได้มีเวลานะครับเพราะว่าพี่โก้เนี่ยไม่ได้เป็นชาวสวนดั้งเดิม นะครับ ทุกต้นฟื้นหมดแล้วนะโซนนี้ที่เราไม่ได้เดินมานะครับตอนนั้นแต่ว่า ผมมาสร้อยต้นไหนอะพี่ที่มันมีลูก
นี่ไงต้นนี้ไง
ต้นนู้นใช่ไหม
อ่าต้นที่มีเชือกอ่ะ
นะครับนี่ต้นนี้ที่เรามา
อ่าที่เอาลูกไปอ่ะ
นี่ขึ้นหมดแล้วนี่ตาดอกมาหมดแล้วนี่พี่นี่ นี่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 โหเป็นแถวเลย นี่ นะครับ มาหมดแล้วพี่โก้ทุกกิ่งเลยนี่ เนี่ย
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องทำยังไง
ขั้นตอนต่อไปก็คือรดน้ำอย่าให้ให้อย่าให้ดินขาดขาดชื้นชื้นให้ได้น้ำตลอด
อืม
ตลอดคืออย่าให้ดินโคลนมันแห้งอะพี่
อืม
คือถ้าดินโคลนมันแห้งปุ๊บเนี่ยเวลานั้นปุ๊บเนี่ยมันได้น้ำปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นแขนง
อืม
ดอกมันจะสลับไปเป็นแขนงแค่นั้นเองคือเราต้องรดน้ำปกติแล้วก็ฉีดแบบเนี้ยต่อเนื่องไปจนกว่า ดอกจะเหยียดตีนหนูสุดแล้วก็บานขึ้นหางแย้นะครับนะครับรดน้ำคุมความชื้นไว้พี่เอาปั๊มมาตั้งเลยนี่ดอกมาหมดแล้วนี่ทุกกิ่งเลยนะนี่ มาหมดแล้ว นะครับแล้วดูนี่แดดมาพอดี สะท้อนแสงแวบๆเลยใบ โอ้อย่างสวยงาม นะครับต้นนี้ที่เรามาปุ๊บเนี่ยเราก็มาจอดตรงนี้นะครับเนี่ย จอดแล้วพี่โก้บอกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะฟื้นไหมเนี่ยนี่ แต่เขาห้าว่าเราเป็นเน็บไปอีกนะ
ไม่ได้เน็บ เห็นไหมเนี่ยหักดังเป๊าะเป๊าะ
ดูเลยครับใบนี้เงาสะท้อนแสงในนี้แมลงแอบมา กินไปครึ่งใบแต่ไม่เป็นไรแบ่งกันนะครับดูขะแนง นะครับขึ้นอย่างสวยงามใบเงาวับ นี่ครับยอดปลายนี่เป็นก้านทูบพี่โก้อย่าเพิ่งเด็ดนะ
อืม
นี่
นี่
นี่ครับ ทีแรกมันเป็นก้านทูบแบบไม่มีชีวิตชีวาเลยนี่ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ นะครับวันนี้เราถ่ายความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับไอ้ต้นนี้มันไม่มีใบเลยนะตอนที่เรามาถ่ายรอบแรกนี่นี่มันฟื้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดูเอาครับบางคนถามว่าใช้แล้วมันได้ผลหรือเปล่ามันดีจริงหรือเปล่า นะครับเรา ถ่ายทอดให้เห็นตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองวันนี้เรามารอบที่สามให้ดูเลยว่าในความสมบูรณ์เนี่ยดูใบนี่ สี่นิ้วห้านิ้วเลยนะครับนี่ ใบยังใหญ่เลย
เนี่ยตอนนี้โทรมอะ
เนี่ย ดูนะ
กินทั้งต้นอะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งดูโชะโอ้โห เป็นอย่างนี้นะครับทุกต้นเลยทั้งสี่ไร่ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปที่ร่มๆแล้วนั่งคุยกับพี่โก้เจาะประเด็นกันดีกว่าว่า นะครับอย่างพี่โก้เนี่ยทำแบบทิ้งๆคว้างๆนะครับในการแก้ไขปัญหาโรคเชื้อราที่ถูกต้องโดยรวมตอนนี้นะครับต้นของพี่โก้เนี่ยฟื้นแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีเป็นบางต้นที่ยังแขนงยังขึ้นนะครับยังขึ้นยังช่วยยังเต็มที่อยู่นะครับแต่เห็นเลยว่าต้นเนี้ยอันนี้เราไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้เจาะไม่ได้ถากเลยนะครับถ้าใครมีอาการต้นแบบนี้นะครับเซลล์ยังไม่แห้งทำตามเกษตรขั้นเทพนะครับรับรองเลยว่าฟื้นได้แน่นอนนะครับยังดูพี่โก้เนี่ยเวลาไม่ค่อยมีนะยังฟื้นได้เลย